สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะ เมื่อแนนทัดดาวนึกแจ้งนะครับ ไปทำบุญก็ตักบาตรกราบพระนะเหล่าบรรดาสตาฟโค้ชนะครับ ก็ได้บอกกับพระคุณเจ้าว่า เนี่ยแนนทัดดาวเจ็บบ่อยมาก ป่วยบ่อยเหลือเกิน แข่งแป๊บเดียวก็พักอีกละ แล้วแนนก็ได้รับพรวิเศษนะครับ พรวิเศษนี้คิดว่าทำให้แนนเนี่ยไม่เจ็บไม่ป่วย แล้วก็ปังปุริเย่ช่วยทีมชาติไทยได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างแน่นอนนะครับผม ไปดูพรวิเศษที่แนนทัดดาวนึกแจ้งได้รับมากันดีกว่าครับ <laughs> ไปกันเลย
แนนนี่คนนะแนนอันนั้นนะครับต้องฟาดแรงๆนะครับนั่นนะครับป่วยประจำเลยครับคนนี้ฮะเนี่ยเนี่ยคนนี้ที่กำลังรับเนี่ยนะครับ